ท่าบริหารสำหรับผู้มีปัญหาแขนขาบวมจากต่อมน้ำเหลือง สาขากายภาพบำบัด ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลศิริราช ขอเสนอท่าบริหารสำหรับผู้มีปัญหาแขนขาบวมจากต่อมน้ำเหลือง การบริหารแขนและข้อไหล่เพื่อลดความเสี่ยงจากการบวมและการเกิดข้อไหล่ติด สามารถทำได้ 2-3 รอบต่อวัน ท่าที่ 1 หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ยกไหล่ทั้งสองด้านขึ้นพร้อมกัน แล้วผ่อนไหล่ลงระดับปกติ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 กดไหล่ทั้งสองด้านลงพร้อมกัน แล้วผ่อนไหล่ลงระดับปกติ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ดันไหล่ทั้งสองด้านไปด้านหลังพร้อมกัน แล้วผ่อนไหล่กลับมาระดับปกติ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 5 ยกแขนทั้งสองด้านขึ้น เมื่อถึงระดับศีรษะ ให้กำมือ แบมือ แล้วผ่อนแขนลงข้างลำตัว และกำมือ แบมือ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 6 งอศอกทั้งสองด้าน และกำมือ แบมือ แล้วเหยียดศอกตรง และกำมือ แบมือ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 7 ยกแขนด้านที่มีปัญหาสูง ระดับศีรษะ ใช้มืออีกด้าน ประคองที่ต้นแขน และกำมือ แบมือ แล้วงอศอกลงมาด้านข้าง และกำมือ แบมือ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 8 กางแขนสองด้านสูงระดับศีรษะ เมื่อแขนอยู่ระดับสูงสุด ให้กำมือ แบมือ แล้วผ่อนแขนลงข้างลำตัว และกำมือ แบมือ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 9 ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง วางมือทั้งสองด้านบนกำแพง ระดับอก แล้วงอศอก โน้มตัวหากำแพง และดันตัวพร้อมเหยียดศอก กลับมายืนตรง กำมือ แบมือ ทำซ้ำ 10 ครั้ง